เอโยสวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย GPX DEMON 150 GR ปี 2018 นะครับผมคันนี้สวยๆ เท่ๆ เลยนะครับผมชุดสีเป็นสีเทานะ สวยมากๆเลยนะฮะผม คันนี้นะครับเดิมๆนะฮะมีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะเครื่องเดิมนะครับ 150 cc ระบบคาบูนะ รถสวยๆ เท่ๆ เลยท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งนะครับ เจ้าคันนี้นะ คิ้วหน้าแต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานครับลูกค้ารถสวยๆเท่ๆแบบนี้อย่าให้พลาดเลยนะ ใครที่กำลังหาอยู่เข้ามาแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับ รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะ เป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลย แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะฮะ เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะครับผม แล้วเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะ รถพร้อมขับขี่ใช้งานมากๆเลยนะฮะ ดอกยางหลังแน่นๆครับลูกค้านะ โซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยมีท้ายสั้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะเจ้าคันนี้เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับผม เจ้าคันนี้นะฮะเลขไมล์นะอยู่ที่ 32,000 โลนะครับลูกค้านะเรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่านะครับ สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะฮะเจ้าคันนี้ ประมาณนี้เลยนะฮะ รถสวยๆเท่ๆแบบนี้อย่าให้พลาดนะครับ ผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะฮะเจ้าคันนี้นะ ผมเปิดอยู่ที่ 23,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมคันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ